คนอย่างพวกแกเนี่ยมันมีคำเรียกอยู่รู้ปะ พวกไม่เจียมกะลาหัว ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ชนะ ใครเป็นไอ้พวกขี้แพ้
แล้วเสียเวลาได้แล้ว แล้วก็ส่งเงินมา แล้วคุณจะได้ทุกอย่างตามที่ตกลงเอาไว้
งั้นก็บอกมาว่าพัดอยู่ไหน
อืม น่าจะถามให้ละเอียดกว่านี้หน่อยนะ แบบ ศพพิรพัฒน์อยู่ที่ไหน
มึงเก่งนักเหรอ
เจ
ถ้าอยากรู้มากเนี่ย ก็ตามมา
พามาถังน้ำแข็งทำไม
ก็อยากเจอศพไม่ใช่เหรอ อยู่ตรงหน้านี่ไง
เปิดฝาถัง
เปิดดิ
ถ้าเราอยากรอดอ่ะ เราก็ต้องร่วมมือกัน
ถ้ามึงอยากจับตัวมันอ่ะมึงต้องเล่นในเจก่อน มึงเอาอาวุธไปซุกศพพิรพัฒน์ไว้ พอได้จังหวะมึงก็ซวบแม่งเลย แล้วเดี๋ยวกูจะยิงแม่งทั้งคู่ เราก็มีกระสุนกันอยู่แล้วปะ มึงลุยปะล่ะ
ถ้าจะลุยอ่ะ มึงก็ต้องช่วยกู
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึง เฮ้ย มึงนี่
เฮ้ยยืนทำบ้าอะไรอ่ะ
อุ้ย โทษทีว่ะ พอดีข้อเสนอระหว่างพี่เจกับกู ลงตัวพอดี
กูแม่งน่าจะเดาออกตั้งแต่แรก ว่าคนอย่างมึงแม่งไม่มีวันไว้ใจได้
มึงอย่าพูดงั้นดิ กูดีลกับพี่เจก่อนมึงอีก กูก็แค่ ขายแผนฉลาดฉลาดของมึง พี่เขาฟัง อ๋อ เกมเนี้ย กูชนะว่ะ